สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลนะครับ มัดรวมฮานอยของวันที่ 18 มีนาคม 2568 นะครับ เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อนะครับผมของวันที่ 19 มีนาคม 2568 แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูผลนะครับสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม ครับผม มาดูผลสรุปกันเลยครับ เลขนาคราชมัดรวมฮานอยวันที่ 18 มีนาคม 2568 นะครับเลขนาคราชวางรูดไว้ 0 กับ 1 นะครับผมนะครับ มาดูครับ 0 เข้าไป 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ 1 ครับผม 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้งนะครับ 1 มา 5 ครั้งครับตัวรูดเข้าไปทั้งหมด 8 ครั้งใน 5 ฮานอยนะครับผม FC ก็ดีใจด้วยครับผมนะครับผมก็นะครับผมมีกำไรในตัวรูดอย่างแน่นอนวันนี้นะครับผมนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมใช้ได้กับฮานอยทุกๆฮานอยนะครับที่เป็นหุ้นนะครับที่มีคำว่าฮานอยนะครับผมใช้ได้ ก็ใช้ตัว 0 กับ 1 เป็นตัวรูดนะครับผมนะครับส่วน 15 คู่นี้นะครับผมเลขแรกก็เน้นไปที่ 90 91 92 01 02 12 นะครับ 6 คู่นะครับแต่ 15 คู่นี้ก็คือมัดรวมแล้วนะครับผมนะครับใช้ได้กับตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับทีนี้นะครับผม ในตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับเลขราชนะครับผม นะครับเอามาทำให้ชมนะครับแค่5ฮานอยเท่านั้นนะครับ ส่วนฮานอยต่างๆที่ไม่ได้ลงมานั้นนะครับ FC ต้องไปทำ นะครับต้องไปทำ สถิติเองนะครับผมนะครับ แต่ชุดทั้งหมดที่เห็นนี่คือใช้ได้กับฮานอยทั้งหมดนะครับ ก็มาดูผลครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 38219 นะครับผม ก็เข้าไปที่ 82 บนนะครับผม เข้าไปที่ คู่เจาะนะครับผมคู่เจาะคู่เน้น 9119 นะครับผม ดีใจด้วยครับผมเข้าตัวรูด 1 ด้วยนะครับผม นะครับ สีเด้งนะครับผมสีเด้ง นะครับเฉพาะกิจ มาดูฮานอยกาชาดครับผมกาชาดผมที่ออก 41701 นะครับ เข้ารูด 1 บนนะครับผม เข้ารูด 0 บนล่างนะครับผมเข้ารูด 1 ล่างครับผมเข้าคู่เจาะคู่เน้นครับผม 01 นะครับผม ฟาดไปสีเด้งอีกแล้วนะครับผมนะครับ ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 2264 นะครับไม่ใช่ครับ226นะครับล่างออก40นะครับผม เข้าตัวรูด0นะครับผมนะครับคู่เจาะไม่เข้านะครับผม ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก 130 21 เข้าไปที่รูด0บนครับผม เข้าไปที่คู่เจาะ3002นะครับผมบน นะครับผมเข้าไปที่รูด1ล่าง เข้าคู่เจาะคู่เน้น21ล่างครับผมฟาดไป4เด้งอีกแล้วนะครับผม F4 นะครับ VP ครับผมผลที่ออก 04015 เข้ารูด0บน เข้ารูด1ล่างนะครับผม คู่เจาะไม่เข้านะครับฟาดไป2เด้งนะครับ วันนี้แค่ตัวระบาดก็น่าจะได้เป็นพันกว่านะครับ มาดูครับผมวันที่19นะครับผมเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เป็นแนวทางนะครับผม เลขนาคราช วันที่19นะครับ มีนาคม68มัดรวมฮานอย รูดนะครับ คู่เจาะก็มี 78 79 70 71 72ครับ 89 80 81 82 90 91 92 01 02 12ครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VP ครับ เลขนาคราชวางรูดไว้ 9 กับ 0 เน้นไปที่ 70 81 91 01 02 12ครับ เอาละครับ FC แคปหน้าจอไว้เลยครับผมนะครับ ท้ายนี้เลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ